ชนะแสงอาทิตย์แบบขาดลอยเลยครับโอ้โห ลูกพิสดารครับเพชรภูผานี่น่าเสียดายมากๆครับพยายามบุกลุกไล่เอาคืนแล้วแต่มันไม่ทันจริงๆครับด้วยความที่ยกสองก็โดนไปสองนับนะครับคะแนนที่ออกมามันก็ต้องเป็นสิบต่อเจ็ดเพชรภูผาด้วยจังหวะที่ยืนรอดักเตะต่างๆนานามาดูดีแล้วนะครับได้ใหญ่ได้ยาวแต่เจ้าตัวมีจังหวะซึมเราเห็นเลยนะว่าแบบช้าไปแค่จังหวะเดียวครับแล้วก็เหวอครับโดนหมัดตุ๊บเข้าไปทีเดียวเสียนับไปเลยหลังจากนั้นก็เกือบไปเขาพยายามไล่ทุบเราแล้วแต่ก็ไล่ทุบเราไม่ได้เราเริ่มจะตั้งสติได้นะครับก็พยายามกอดคอตีเขาอาซาฮีเนี่ยก็เกือบไปเหมือนกันนะเจอเรายำใหญ่เข้าไปครับมีหมดเหมือนกันเพราะว่าเขาเร่งต่อยหมัดเนาะแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ยกแรกๆยังโดนเราเตะด้วยหลายทีครับโดนแข้งไปหลายทีเราเองก็โดนหมัดสะสมมาเหมือนกันแต่ดูว่าก็มีความทนทานนะครับดูว่ามีความแข็งแกร่งได้แล้วก็ยืนครบสามยกได้ด้วยอันนี้ก็ต้องชื่นชมด้วยความที่เพชรบุภาก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาในสเต็ปนี้แต่ด้วยจังหวะช้าจังหวะยืนซึมนี่ครับอาจจะต้องไปพัฒนาหน่อยครบยกครับน่าเสียดายครับนักชกไทยคนแรกเปิดตัวในรายการศึกใหญ่วันลุมพินีครั้งที่หนึ่งร้อยสิบสี่เพชรภูผาเอกปูยีนแพ้คะแนนอาซาฮีชินากาวะครับนักชกดาวเด่นวัยยี่สิบสามปีจากญี่ปุ่นไปครับจากทีมงานเอวาสปอร์ตยิมเข้าวินไปแล้วหนึ่งคนครับก็เรียบร้อยเลยนะครับโอ้โหคู่แรกแพ้ครับผลคู่ต่อมาครับบัลลิโลก็แพ้นาดากะนะครับซึ่งก็โอเคแหละตามนั้นคือน้อยคนที่จะจะสวนกระแสไปที่บัลลิโลกันนะครับเพราะว่าเห็นเห็นกันอยู่ว่าหนึ่งนาดากะได้เปรียบในเรื่องของร่างช่วงชกแต่ลูกเกมมาวันนี้ครับนาดากะก็เกือบจะหลงไปเหมือนกันนะคือมาด้วยความที่มั่นใจในตัวเองมากในยกแรกครับพยายามโชว์เกมที่เหนือกว่ามีจังหวะเตะนำมีหมัดขวาทิ่มตามบัลลิโลเองก็มาแล้วครับแล้วดูว่า speed จะเหมือนจะสู้ได้ด้วยในช่วงแรกๆแต่เขาก็อาจจะเร็วกว่าเราอีกกิ๊กนึงแล้วก็สำคัญเขาเป็นตัวเปิดเกมด้วยความที่เขายาวเนี่ยเขาเดินใส่ก่อนเลยนะครับบัลลิโลเองก็ปักหลักรอต่างๆนานาครับแล้วก็ดูแล้วนะว่ามันเหมือนเป็นแผนของบัลลิโลก็คือแผนล่อเสือเข้าถ้ำครับแต่นาดากะเองเหมือนจะย่ามใจในตอนแรกๆแต่กลับตัวทันในยกที่สองยกสองมาไม่ไม่วิ่งตามแล้วยกสองมาพยายามตั้งสติกลับมาในเกมของตัวเองแล้วเขาก็นะฮะโชว์ไปเรื่อยๆเอาสเต็ปไปเรื่อยๆค่อยๆเล่นไปปลายยกสามก็ค่อยมาโชว์อีกทีนึงพยายามที่จะทำว่าตัวเองเหนือกว่าอีกทีนึงนะครับในขณะที่บัลลือโลกวันนี้ก็ไม่ยอมทิ้งใช้คำว่าไม่ยอมแบบทุ่มสุดตัวเหมือนกันพยายามใช้ความสามารถซะส่วนใหญ่นะครับไม่เสี่ยงนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ทำให้นาดากะได้บทเรียนไปเหมือนกันครับคู่นี้ก็แฟนมวยคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้าบอกกันได้ครับเอาใครไปปราบนาดากะดีก็ต้องคอมเมนต์มาบอกกันแต่ผมดูทรงตรงนี้แล้วนะต่อให้เป็นขุนศึกเล็กที่หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เนี่ยผมว่าก็น่าจะเป็นงานที่เริ่มจะลำบากแล้วนะครับดูว่าถ้าเป็นนวมเล็กเนี่ยนาดากะน่ากลัวมากๆครับในชั่วโมงนี้นะครับดูว่าเร็วสุดๆไปเลยครับแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับบัลลือโลกวันนี้เห็นทีต่อทีครับนาดากะแล้วครับเขาหนักกว่าเราด้วยซ้ำครับแฟนมวยคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับนาดากะเจอใครดีครับผลคู่นี้ครับไทยเจอต่างชาตินาดากะโยชินาริครับเทพมวยไทยชนะบัลลือโลกสิทธิ์วัชรชัยครับแพ้ สองหนึ่ง ก็ก็นั่นแหละครับ สองหนึ่ง รองสองล้านก็เรียบร้อยครับเสร็จข้างนาดากะไปครับชาติพยัคฆ์กับรัมดานดาร์ครับคู่นี้โอ้โห ก็ชัดเจนชัดเจนไปว่าเขาเร็วกว่าในเรื่องของสเต็ปการต่อยหมัดนะครับแต่ถ้าถามว่าเรื่องของความทนเนี่ยผมว่าชาติพยัคฆ์ก็ทนไม่แพ้กันหนักนะชาติพยัคฆ์ก็ทนไม่แพ้กันนะเอาจริงๆจะบอกว่าหมัดสวนกันในยกที่สองอ่ะมันเป็นจังหวะที่เราโดนจังกว่าเขาครับสิ่งที่เราแพ้เขาชัดเจนเลยคือความต่อเนื่องของการต่อยหมัดครับแล้วก็เราช้ากว่าเขาในเรื่องของสเต็ปหมัดเขาหนึ่ง สอง สามของเราจะเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง สองจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยทำให้เกมครับมันชัดเจนแล้วครับว่าชาติพยัคฆ์ที่ผ่านมาก็ตัวนี้แข็งสุดแล้วครับรามาดานออนดานครับแข็งจริงครับหมัดเร็วจริงครับเขาใช้ความสามารถนี้กลบทุกๆความสามารถที่จะบอกว่ามวยไทยมีอยู่เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตะการกอดคอตีเข่าการฟันศอกรามาดานออนดาร์ใช้เพลงหมัดของเขาใช้สไตล์การต่อสู้ของเขาใช้ความแข็งแกร่งของเขาครับปราบนักมวยไทยที่ผ่านมาได้หมดเลยรวมถึงตัวที่อยู่แถวบนสุดตัวที่อยู่หัวบนสุดอย่างชาติพยัคฆ์เขาก็ทุบลงไปได้ครับ สุดจริงๆครับแต่ก็ต้องปรบมือให้กับนักชกทั้งสองคนเลยนะครับโดยเฉพาะชาติพยัคฆ์ครับโอ้โหจริงๆผมเห็นจังหวะ หมัดออกมาต้นๆแล้วผมดูแล้วว่าชาติพยัคฆ์เนี่ยช้ากว่าเขาชัดเจนแล้วนะครับแล้วก็ไม่คิดด้วยซ้ำครับว่าชาติพยัคฆ์จะมาสวนคืนได้ครับแต่เสียดายอู้เสียดายแทนเวลาหมดเลยไปถ้าเวลาไม่หมดนะชาติพยัคฆ์ก็มีสิทธิ์ที่จะทุบไปได้ในยกที่หนึ่งนะโอ้โห ก็เก่งกว่ากินไปครับไม่มีอะไรมากมายครับมวยคู่นี้รามาดานดาทุบน็อกชาติพยัคฆ์สตูลในยกที่สองครับ เรียบร้อยครับ ส่วนน้องนาบิวนะครับก็ไม่มีอะไรนะน้องก็ครบยกชนะคะแนนได้อาจจะด้วยที่สะสมคะแนนไว้ก่อนในช่วงต้นๆแหละก็คือหลักเหลี่ยมชั้นเชิงมวยดูดีกว่าแต่ว่าก็ถ้าขึ้นดิวิชั่นนี้ก็อาจจะต้องมีอะไรที่พิเศษกว่านี้นะครับเราเห็นกันแล้วครับว่าตัวอื่นๆแกร่งๆทั้งนั้นอันนี้ก็ดีหน่อยว่าจัดให้เจอกับหลิวจุนเชาที่มีออกทะเลไปบ้างนะครับแล้วก็ช่วงท้ายๆเนี่ยหลิวจุนเชาไล่แบบบทหนักๆเลยอะดูว่าสภาพร่างกายอยู่นี้อาจจะต้องอัพแกร่งขึ้นมาอีกนะครับโดยน้องอายุยังน้อยครับสิบเจ็ดปีก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับหมดยกเนี่ยหลิวจุนเชาก็มั่นใจนะแต่สุดท้ายคะแนนออกมาเป็นยูนิตอานานครับชนะไปนะครับส่วนผลคู่ก้องชัยกับคมเพชรครับที่เจอกันอีกภาคก็เป็นเหมือนมวยหนังม้วนเดิมยกสามพยายามเร่งมันก็ตามไม่ทันครับก็เรียบร้อยไปครับขึ้นมาเนี่ยก็พยายามบุกพยายามเบียดไหมก็คมเพชรเนี่ยดักออกแยบหมัดขวาได้คมกว่าชัดเจนหมัดขวาหมัดซ้ายอะจังหวะหมัดแยบคมเพชรดูต่อยมั่นใจมากแต่คมเพชรก็มีแผ่วให้เห็นนะช่วงปลายยกสามอ่ะแต่มวลรวมของมวยคู่นี้ไม่มีอะไรเลยครับลองเปรียบเทียบในน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ด้วยกันครับก็คือคู่ชาติพยัคฆ์กับรามันดาอย่างเงี้ยโอ้โหนี่นึกว่าดูมวยคนละช่องครับใช้คำนี้ฮะก็โอ้โหคมเพชรครับก็ยังชนะได้อยู่ครับแต่ว่าพอให้เทียบคมเพชรกับรามันดานจริงๆแล้วก็คงต้องทำฟอร์มอีกพอสมควรเลยครับในการที่จะตามรามันดานหรือว่าไปแก้ฟอร์มชาติพยัคฆ์ถ้าจะแก้มือชาติพยัคฆ์ก็มีสิทธิ์อยู่เหมือนกันนะแต่ก็ต้องรอดูครับว่าจะต้องไปขึ้นกับใครอีกไหมหรือว่าเขาจะขึ้นให้คมเพชรแก้มือชาติพยัคฆ์เลยต้องรอติดตามเลยครับเพราะว่ามวยน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ตอนนี้ก็นักชกไทยไม่รู้ว่าจะเอาใครเข้ามาอีกแล้วนะครับก็ต้องรอติดตามครับผลคู่เออร์ติคอฟกับเพชรสุขุมวิทอันดับแรกแหละผมต้องชื่นชมเพชรสุขุมวิทก่อนเลย คือหัวใจแกสู้ดีมากสู้ดีมากยกแรกก็เห็นแหละว่าขึ้นมาแล้วเราก็อาจจะเป็นรองในเรื่องของความเร็วครับแล้วก็พอฟัดกันมาฟัดกันไปเพชรสุขุมวิทเริ่มใช้เกมเดินพอเดินไปแล้วเราช้ากว่ามันก็โดนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับลงทุนมาลงทุนไปครับก็มาโดนนับแล้วก็สุดท้ายแล้วก็แพ้ครับแพ้น็อกเลยยกที่สามอันดับแรกก็ชื่นชมเพชรสุขุมวิทก่อนแต่เราเห็นชัดเจนว่าเออร์ติคอฟเนี่ยมันมั่นใจมากๆนะครับน้องเออร์ติคอฟมันมั่นใจมากๆเวลาโดนเพชรสุขุมวิทต้อนเข้ามุมนี่ไม่มีอะไรนะโยกหลบต่อยหมัดล่างสลับบนจนสุดท้ายครับนิ้วโป้งนะฮะจิ้มเข้าไปที่ท้องครับก่อลูกเตะคาราเต้ครับอาจไปครับเพชรสุวิทย์เนี่ยที่ว่าแข็งแข็งแข็งก็ต้านไม่ไหวจริงๆยอมใจเหมือนกันว่าโอเคโอติคอฟเก่งนะครับแต่ว่าเขาก็มีเหวอเหมือนกันนะจังหวะที่เราเดินบุกเดินเบียดในยกที่สองนั่นคือการแก้เกมที่ดีนะครับแล้วเราก็น่าจะควรเก็บเอาไปเป็นการบ้านในการเจอกับมวยต่างชาติหนึ่งจุดที่ผมเห็นในวันนี้ก็คือพอไม่กลัวมันก็มีรูสู้พอเราไม่ได้กังวลว่าอาวุธเขานงเขาหนักมันก็มีรูสู้นะเพราะว่าถ้าเราตั้งโจทย์ไว้ก่อนว่าเขาหนักเราโดนไม่ได้อันนี้มันก็จะทำให้เราแบบโอ้โหไม่ไม่กล้าที่จะเข้าบวกเลยใช่ไหมฮะแต่เพชรสุขุมวิทคือความแตกต่างของนักมวยไทยที่เจอกับต่างชาติในวันนี้เดินบวกไปแล้วนะครับแต่ผมเชื่อว่าได้ใจแฟนมวยชาวไทยแหละถ้าใครที่แบบไม่ได้แบบเอ้ยทำไมต่อยโง่จังอะไรอย่างนี้นะผมว่าไม่ขนาดนั้นเพราะเราเห็นแล้วไงว่าช้ากว่าอ่าก็ต้องแลกก็ต้องเสี่ยงถ้าจะต่อยทรงๆไปก็อาจจะครบยกแพ้คะแนนน่ะมันก็มีแค่นั้นนะครับจะไปกอดคอกับเขาหรอจะไปเข้าวงในหรอผมมองว่ามันก็ยังเข้าไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาแข็งแรงกว่าดูดิเขาเบียดเขาฟัดเขาหมุนออกหมดเลยกอดไม่ได้นะครับสุดท้ายแล้วก็แพ้น็อกไปในยกที่สามโอเคนะครับเออร์ติคอฟมันเก่งใช้คำนี้แล้วกันก็ชนะน็อกเพชรสุขุมวิทบอยบางนาไปในยกที่สามนะครับโอเคแต่ผมชอบเพชรสุขุมวิทนะผมว่าทำได้ดีนะในไฟนี้ดีกว่าที่ผมคาดการเอาไว้เยอะเลยนะครับมาแบบไม่กลัวมาแบบมีรูสู้นะครับขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับก็คุยกันมายาวๆถึงตรงนี้ครับรายงานผลมวยสรุปผลมวยจากสถานีมวยไทยนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยและใครยังไม่ติดตามก็กดติดตามเอาไว้นะครับส่วนคู่ปตทกับอับเดลาลีลุ้นสนุกมากๆนะครับแล้วก็ลุ้นเสียวครับด้วยความที่อาจจะปตทอาวุธมาน้อยแหละแต่แกก็เป็นมวยอย่างนี้อยู่แล้วนะเป็นมวยบู๊นะฮะเป็นมวยที่สู้ตายอ่ะแล้วก็มาแบบตามสไตล์เดิมเลยเดินบุกครับเอาหัวแรกครับเดินใส่เลยครับอับเดลาลีนี่ก็หลังๆเนี่ยก็จะเป็นหมัดตบซะส่วนใหญ่แล้วแต่เอาจริงนะเขาออกอาวุธเข้าเป้ากว่าเราเยอะเลยนะครับในขณะที่เราเนี่ยกว่าจะจับคอได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับจับคอลงมาตีตีตีนะครับก็ได้คนละเหลี่ยมคนละทรงกันไปเราได้ลูกแทงเข่าเขาได้ลูกต่อยหมัดอ่าก็อย่างเห็นเห็นแหละหลังๆเนี่ยหมัดเขาจะเป็นหมัดตบแล้วตบหน้าป๊าบป๊าบแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเริ่มจะมีการเหวี่ยงเหวี่ยงทั้งไหล่เหวี่ยงศอกเหวี่ยงแขนมาอยู่นะครับแต่ว่าช่วงหลังก็น่าจะยุบไปเหมือนกันครับแต่โดยภาพรวมมวลรวมแล้วเนี่ยคะแนนมันออกมาไม่เอกฉันท์ครับมีให้ปตทด้วยเสียงหนึ่งแล้วก็ให้อับเดลาลีสองเสียงนะครับก็อับเดลาลีครับชนะปตทไปแบบไม่เอกฉันท์นะครับเอาจริงก็อาวุธเข้าเป้ามากกว่าแล้วก็ถ้าหากจะมองไปที่พรบมวยด้วยใครก็ตามที่ทำให้ผู้ต่อสู้บอบช้ำมากกว่าเป็นฝ่ายชนะก็เห็นชัดๆนะครับว่าปตทนี่หน้าเละตุ้มเป๊ะไปเลยครับในขณะที่อับเดลาลีก็อาจจะเจ็บที่เห็ โดนตีเข่ามากกว่าแต่ว่าหน้ายังหล่อเหมือนเดิมครับคู่นี้แฟนมวยมองใครชนะก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับแต่ถ้าถามผมก็โอเคปตทเนี่ยถือว่าหัวใจสอบผ่านก็แล้วกันนะครับไม่มียอมครับแล้วก็ร่างกายทำมาดีครับตรงนี้ก็ต้องไปเสริมอาวุธเข้ามาแล้วละครับหลายคนว่าเฮ้ยปตทเก่งแค่ไหนก็จริงๆฟอร์มในไทยไฟท์ก็เป็นทรงๆนี้อยู่แล้วเป็นมวยบู๊สู้ดีแบบนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้อาจจะบอกว่าโชว์อาวุธอะไรมากมายนะก็เป็นมวยเดินบุกเดินเบียดต่อยหมัดฟันศอกอย่างเงี้ยเป็นทรงๆนี้แหละนะครับสำหรับปตทในขณะที่อับเดลาลีครับมาเปิดตัวไฟแรกครับเด็กหนุ่มอนาคตไกลก็ออกมาได้ดีแต่ดูแล้วก็คงต้องเสริมอีกหลายๆอย่างเลยนะครับมาครับเผลอๆคู่นี้อาจจะได้เจอกันอีกภาคเลยก็ว่าได้ครับเร็วๆนี้ครับแต่ว่าปตทนี่จะหายทันไหมครับจะหายเร็วแค่ไหนต้องมารอดูครับดูว่ามีทั้งแผลแตกแล้วก็หน้าบอบช้ำพอสมควรเลยครับส่วนคู่เดือดอีกคู่นึงก็คือเมืองไทยกับเสกสรรที่หลายคนจับตามองครับซึ่งเราก็คงไม่ต้องบอกอะไรกันมากแล้วคู่นี้ก็คือเมืองไทยชนะเสกสรรด้วยความที่ก็ทุกอย่างที่เราพูดกันไปนั่นแหละครับเมืองไทยสดกว่านะครับแกร่งกว่าเสกสรรก็มาทรงเดิมนะครับแต่ว่ามันก็ด้วยเรื่องของอายุอานามมันก็อย่างที่บอกถ้ามวยคู่นี้ย้อนกลับไปจัดตอนเสกสรรอายุสักยี่สิบแปดหรือว่าเสกสรรสามสิบต้นๆน่ะก็น่าจะก็น่าจะอีกเรื่องนึงเหมือนกันแต่ด้วยความที่คู่นี้เสกสรรในอายุประมาณนี้แล้วก็เมืองไทยในตอนนี้แล้วก็ต้องจัดกันตอนนี้แหละนะครับเพื่อที่จะให้เราได้ดูมวยคู่มันซึ่งมันก็มันจริงๆไม่มีอะไรต้องบรรยายคู่นี้ขอแค่ชื่นชมนักมวยทั้งสองคนก็พอครับสุดจริงๆครับทั้งบังสันแล้วก็ทั้งบังเต้เลยนะครับ <laughs> เรียกบังแล้วกันทั้งเสกสรรแล้วก็เมืองไทยเลยนะครับพวกคุณคือโอ้สุดยอดของหัวใจจริงๆมวยคู่นี้ต่อยกันมันมากๆครบยกนะครับเมืองไทย บี เค แสนชัยมวยไทยยิมชนะคะแนนเสกสรรออกขวัญเมืองครับแกร่งกว่าก็กินไปครับเรื่องของอายุอานามนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องของสภาพร่างกายก็สำคัญมากๆครับในมวยรายการวันครับแฟนมวยท่านไหนนะครับยังไม่มีกลุ่มส่งรา Khaomuay ครับยังส่งราคาเป็นประจำครับกลุ่มของมวยพักยก แอท พี วาย ยี่สิบสี่ ครับส่งรา Khaomuay เป็นประจำทุกวันครับรูปร่างเนื้อตัวก่อนชกทุกสิ่งทุกอย่างครับข่าวสารข้อมูลวงการมวยเป็นกลุ่ม ไลน์ Open Chat กลุ่มฟรีกลุ่มของมวยพักยกยี่สิบสี่นะครับ แอท พี วาย ยี่สิบสี่ รูปร่างมวยวันนะครับราคามวยวันเรทมวยวันก็ดูได้ในนั้นครับอยากรู้ว่าใครต่อใครรองครับกลุ่มมวยพักยก แอท พี วาย ยี่สิบสี่ ครับกลุ่มฟรีกลุ่ม Open Chat พูดคุยได้ทุกคนเลยนะครับเป็นกลุ่ม Khaomuay ครับส่วนคู่เอกครับฮะพระป่าคว่ำเสือแบล็คชนะแสงอาทิตย์แบบขาดลอยเลยครับโอ้โหลูกพิสดารครับ หมุนตัวแบบนี่ฮะ พยายามทำมาหลายที่แล้วครับแล้วก็สำเร็จครับได้สองนับเลยด้วยลูกนี้คือมันโดนนะครับกรรมการอยู่ใกล้เขาเห็นนะครับคือแสงอาทิตย์โดน damage ที่หัวไปหลายทีเลยโดนทั้งแข้งซ้ายนะครับแล้วก็ลูกนี้ฮะ โอ้ลูก spinning back kick เนี่ยฮะหมุนตัวครับแล้วก็ฟาดใส่หัวจังๆครับด้วยความที่องค์ประกอบมันอาจจะได้แหละกรรมการก็โอ้โหนับไปเลย สุดจริงๆครับชนะแบบสวยงามเลยยกแรกก็อาจจะยังทรงๆอยู่นะแต่ยกสองนี่คือได้แบบมาแล้วอ่ะต่อยซึมต่อยซุดนะครับยกสามนี่ยิ่งแล้วใหญ่ครับแสงอาทิตย์ก็มาเดินครับพอเดินแล้วมันก็อาจจะดูไม่ค่อยดีมากนะ เป็นมาโดนและพลาดนะครับมาเสียนับครับ โอ้สุดจริงๆครับเสือแบล็คกลับมาแจ้งเกิดได้ในไฟต์นี้ครับแล้วก็หักปากกาเซียนครับต่อแพงๆไปใครที่กล้าต่อก็เรียบร้อยครับโอ้โห ผมเองก็ออกว่าแสงอาทิตย์จะชนะนี่แหละผมมองว่าแสงอาทิตย์ครบยกจะชนะคะแนนได้แนวๆนี้ นะครับเพราะก็ไม่ไม่กล้าลุ้นกล้าเชียร์ไปอย่างอย่างที่บอกด้วยความที่เสือแบล็คครับใครก็อาจจะลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของช่องเราได้นะว่ามองไปทิศทางไหนยังไงครับเสือแบล็คก็มาทรงนี้มาถูกทรงครับ เรียบร้อยเลยครับสุดจริงๆครับมีโอกาสคงได้เจอกันอีกสักรอบนึงครับมวยคู่นี้ครับและนี่ก็คือผลการแข่งขันนะครับ ของศึกวันลุมพินีครั้งที่หนึ่งร้อยสิบสี่สำหรับคู่คนไทยของเรานะครับที่หลายคนติดตามนะครับส่วนผลคู่อื่นผมลงไว้ละเอียดใน description นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับโอ้โหสุดจริงๆโดยเฉพาะคู่เอกนะชอบมากๆเลยครับเสือแบล็คมาแล้วครับให้กำลังใจคนแพ้แล้วก็ยินดีกับคนชนะครับมีน้ำใจเป็นนักกีฬาด้วยนะครับ